สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ สวัสดีในวันฝนตกนะคะ วันนี้ทำคลิปสดนะคะ ถ่ายแล้วลงได้เลยนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมารื้อกระถางนะคะ กระถาง 12 นิ้ว กับไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า เศรษฐีพายทองนะคะ เศรษฐีพายทองอาจจะไม่ค่อยเหมือนของคนอื่นนะคะ เพราะ เศรษฐีพายทองนี้มีชื่อมาตั้งแต่โบราณนะคะ กับเศรษฐีพายทองสมัยใหม่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะบอกว่านี่คือต้น กวักแม่ทองใบบ้าง ต้น10 แสนนะคะ แต่นี่คือเศรษฐีพายทอง เป็นไม้มงคลโบราณตั้งแต่สมัยคุณตานะคะ อันนี้ก็บ้านไร่วังพยอมก็เรียกตามคุณตามาตั้งแต่ ถ้าคุณตาอยู่ถึงตอนนี้ก็ประมาณ150 กว่าปีนะคะ ก็เรียกอย่างนี้มาตลอดก็จะเรียกต่อไปนะคะ แต่ใครจะมาตั้งชื่อใหม่ว่านู่นนี่นั่น อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ รับฟังนะคะ แต่ก็จะเรียกชื่อเดิมนะคะ เดี๋ยวจะมาลื้อกระถางกันนะคะว่าจะได้สัก กี่ต้นกี่กอกี่หัวนะคะ พอดีมี FC จากเพจบ้านไร่วังพยอมนะคะ ขอให้แยกกอให้หน่อยนะคะ ก็จะลองทำดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ย้ายตัวเองนะคะ เข้ามาอยู่ที่ โรงเรือนนะคะ เพราะว่าอยู่ที่โรงเรือนที่เพาะเป็นสแลมไม่ได้นะคะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ อันนี้ก็ดึงออกมาจากกระถางแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าลืมหยิบถุงมือมานะคะ อันนี้เป็นต้นพริกนะคะที่เกิดขึ้น อยู่ในกระถางเขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลื้อเขานะคะ ว่ามีกี่หัวกี่ต้นนะคะ โอ้ย หน่อหักไปซะแล้ว โหเสียดายมาก นี่ค่ะ เขากำลังจะออกหน่อเลยนะคะ หักไปซะแล้วได้หนึ่งต้น เดี๋ยวดูซิ หน่อเขาเป็นหัวเป็นไหลแบบไหน ถ้าปลูกลงดินน่ากลัวจะดีกว่านะคะ ขอเขย่ากอได้ไหมเนี่ย เขย่ากอให้ดินออกดินร่วง นี่ค่ะ เราลื้อกอเขาออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งกอหนึ่งต้นนะคะ ต้นกำลังอวบๆสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ รากยาวมากๆเลยนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะคะ ปุ๋ยคอกปุ๋ย เคมีหรือว่าน้ำหมักอะไรบ้านไร่วังพยอมไม่เคยใส่เลยนะคะ ปลูกใส่กระถางแล้วก็แล้วกันเลยนะคะ โอ้ยเสียดาย อันนี้ เขากำลังจะเป็นหัวเลย หักซะแล้ว อ้าว นี่ก็หักอีก โอ้แย่เลย นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้เขากำลังจะเป็น น่าจะเป็นลำต้นหน่อขึ้นมานะคะ แล้วก็จะสร้างหัวหรือเปล่า หักสองเลยนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็รื้อแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด8ต้นนะคะ เดี๋ยวต้องย้ายใส่กระถางนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู เศรษฐีพายทองหรือกระถางแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ